สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Sri_Jittra23 LoveTarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่าในท้ายที่สุดนะคะ คุณและเขาก็วนกลับมาหากัน การอ่านไพ่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะที่แม่หมอลงนะสำหรับลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณกันมากเลยนะคะ ที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะ ID Line แม่หมอให้ไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอ ปรับกล้องหน่อยนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ แม่หมอหายไปประมาณ2วันนะคะ3วัน ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ คิวดูดวงช่วงนี้เต็มนะคะนะ แม่หมอก็เลยต้องเคลียร์นะคะตอนนี้ว่างแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็อยากทักทายหาแม่หมอได้เดี๋ยวแม่หมอจะหาคิวให้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะโอ้ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันมันต้องเริ่มจาก พลังงานของธาตุแล้วก็ราศีนะคะขออภัยด้วยค่ะ พลังงานธาตุแล้วก็ราศีของคุณนะคะหรือเขานะ มีพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก Chariot ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แล้วก็มีพลังงานของความเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ หรือต่อให้ไม่มีธาตุราศีที่แม่หมอเอ่ยนะคะก็สามารถดูได้นะคะเป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวเลขกันหน่อยนะคะ พลังงานตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขาได้แก่ มีไพ่เลข1นะคะ เลข2เลข3เรียงกันมาเลยนะคะ เลข8หมายเลข5หมายเลข4 แล้วก็หมายเลข0นะคะนะนี่คือตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะวันเดือนปีเกิดก็ได้นะคะทะเบียนรถหมายเลขโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้เลขท้ายอะไรทำนองนี้นะคะวันที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะได้แก่วันอาทิตย์นะคะวันจันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันพฤหัส ปีนักษัตรที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีชวดนะคะฉลูขานมะแมเถาะมะโรงจอแล้วก็ปีกุลค่ะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ ดูกันค่ะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกเลยไพ่ Ace of Swords ค่ะ Ace of Swords นะคะ มีพลังงานของไพ่ The Moon Seven of Cups Devil นะคะ แล้วก็ Hermit จากหน้าไพ่นะคะตอนนี้ที่แม่หมอเห็นพลังงานของคุณมันเหมือนคุณผ่านสมรภูมิ รบ มาหมาดๆแล้วคุณก็เพิ่งได้ชัยชนะมาหมาดๆนะคะชัยชนะในที่นี้อาจจะหมายถึงชัยชนะที่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะคะมันเหมือนคุณนะคะพยายามพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันแย่ๆวันนี้คุณตั้งต้นตั้งตัวประกอบจิตประกอบใจประกอบร่างของคุณกลับมาเป็นคนคนเดิมได้แล้วหรือว่าเป็นคนใหม่นั่นเองนะคะพลังงานของไพ่หนึ่งดาบบ่งบอกถึงการเริ่มต้นหรือนะคะการต่อสู้หรือการได้ชัยชนะอะไรบางอย่างนะคะอาจจะหมายความว่าคุณต่อสู้กับสิ่งที่มันเลวร้ายนะคะกับปัญหาจนวันนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณได้แล้วนะคะพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะมีความเป็นนักสู้อย่างที่บอกค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ไม่ย่อท้อพลังงานไพ่ The Moon นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะไม่ใช่แค่รูปร่างสวยเท่านั้นแต่คุณยังเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่สนใจใฝ่หาความรู้ให้กับตัวเองหรืออาจจะเป็นคนที่นะคะเขาเรียกว่า อะไรดีอ่ะเป็นเหมือน expert อ่ะเป็นเหมือนคนที่มีความรู้ในด้านใดด้านหนึ่งเป็นคนที่มีความเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยบางท่านบางคนนะคะอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะหรือชอบในเรื่องศาสตร์ของจิตวิญญาณหรือในเรื่องของการตื่นรู้ในโซลใน spiritual อะไรของตัวเองแบบนี้ก็สามารถที่จะเป็นได้นะคะบางท่านบางคน ชอบที่จะ ใฝ่ไปในทางธรรมะชอบสวดมนต์นะคะชอบนั่งสมาธิแบบนี้ก็ได้แต่คุณก็ไม่ได้ละทิ้งสิ่งที่เป็นภายนอกหมายถึงความสวยงามมันก็เลยเหมือนว่าคุณสวยงามทั้งจิตใจภายใน แล้วก็ทั้งภายนอกด้วยไม่ว่าจะเป็นร่างกายของคุณนะการแต่งตัวก็ดูดีนะคะคุณมีความรู้สึกว่าณปัจจุบันนี้นะคะคุณเป็นคนที่สามารถเลือกคุณจะไม่ให้ใครมาเป็นคุณจะไม่ยอมไปเป็นตัวเลือกของใครแต่ณเวลานี้ณตอนนี้คุณต้องเป็นคนที่ได้เลือกหรือมีสิทธิ์เลือกแสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นตัวเลือกคุณเข้าไปเป็นตัวเลือกของใครบางคนนะคะแล้วคุณสามารถออกมาจากจุดนั้นได้แล้วณเวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก ชีวิต ให้กับตัวเองนะคะหรือคุณจะไม่ยอมเป็นทางเลือกของใครอีกต่อไปแล้วนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความสวยงามภายนอกการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะการปรุงน้ำหอมการทำให้ตัวเองดูดีแต่คุณก็ไม่ได้ลืมที่จะสวยงามภายในจิตใจด้วยบางท่านบางคนมันเหมือนกับว่าภายนอกเป็นอีกแบบนึงแต่ภายในของคุณเป็นอีกแบบนึงเลยอาจจะเป็นเหมือนกับแบบว่าซ่อนความ เหมือนภายนอกเนี่ยคุณอาจจะแต่งตัวเปรี้ยวแต่ภายในคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นเหมือนภายนอกอะบางท่านบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยคุณต้องเปรี้ยวคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรแน่ๆเลยคุณคงจะต้องเป็นคนที่เที่ยวหรือเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของจิตวิญญาณภายในหรืออะไรแบบนั้นแต่เปล่าเลยค่ะคุณเป็นคนที่มีความ perfect ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะนั่นคือสิ่งที่แม่หมอที่จะพยายามอธิบายให้คุณได้ฟังนะคะนะ นี่คือพลังงานของคุณคุณค่อนข้างมีความสุขกับตัวคุณเองนะคะในปัจจุบันนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ สิ่งที่คุณไปเจอมาในอดีตนะคะสิ่งที่คุณไปเจอมาในอดีตเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่คุณไปเจอมาในอดีตนะคะเป็นยังไงบ้างไพ่ The World ตัวคุณเองอาจจะเข้าไปเกี่ยวพันกับใครสักคนหรือเกี่ยวข้องกับเขาคนนั้นนะโดยการเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะนะ บางท่านบางคนก็ได้เป็นคนที่อยู่ในชีวิตจริงของกันและกันคุณอาจจะเป็นคุณแม่นะคะของลูกเขานะคะณเวลานี้คุณอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะนะ Hangman High Priestess นะคะ Four of Pentacles Six of Pentacles Seven of Swords Five of Wands Ten of Swords เจอมาหนักเหมือนกันนะคะของคุณเนาะ Six of Swords นะคะในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเข้าไปเจอใครสักคนผ่านโลกโซเชียลจนมีหรือในชีวิตจริงก็ได้นะคะแต่ในบางส่วนอาจจะเป็นโลกโซเชียลนะเพราะว่ามีไพ่ The World อยู่นะคะคุณอาจจะเป็นคุณแม่ของลูกเขานะคะอาจจะมีการแต่งงานกันแล้วเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่านะคะตัวคุณอาจจะเข้าไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน คุณอาจจะมีเขาอาจจะมีคุณแล้วเขาก็ดึงคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ มีการโกหก มีการหลอกลวงนะคะ มีการทำอะไรลับหลังกันนะคะไพ่ Seven of Swords นะ บางท่านบางคนเป็นไปได้ว่าเขามีครอบครัวแล้วดึงคุณเข้าไปเป็นมือที่ 3 โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic หรือบางท่านบางคนนะคะ เขากับคุณอยู่ในชีวิตจริงซึ่งกันและกัน แล้วเขาไปดึงคนอื่น ซึ่งอยู่ในโลกโซเชียลมา คุณเคยเห็นไหมคะ คนที่เลิกกันเพราะคนในโซเชียลมันมีอยู่จริง ในสถานการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือต่างคนต่างมาจากโลกโซเชียลก็ได้เนาะนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนกับว่าในตอนแรกมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลย คุณและเขานะคะ อยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันตลอดเวลานะคะ ส่งข้อความถึงกันอย่างสม่ำเสมอ เขามีเวลาให้คุณ คุณมีเวลาให้เขา ต่อให้ไม่มีเวลานะคะ ก็จะพยายามให้เวลากันจนได้นะคะ แค่1นาทีคุณกับเขาก็สามารถที่จะบอกรักกันได้นะคะ แต่พอวันเวลาผันเปลี่ยนไป เขาเองก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน มีการไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ มีการเขาเรียกว่าเหมือนทำให้คุณมีคู่แข่งโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะดูแลเขา หรือเขาอาจจะดูแลคุณในเรื่องของการเงินการทองก็ได้ มีการเสียสละ มีการให้กัน มีการเปย์กันอยู่ในนั้นนะคะนะแล้วก็มีใครบางคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็พึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในกรณีที่คุณดูแลเขาทั้งในเรื่องของการเงินและก็การทอง หรือว่าไม่งั้นก็เป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เขาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณก็จะให้ความช่วยเหลือเขาทุกๆอย่าง เหมือนดีกับเขา เหมือนปรารถนาดีกับเขามากๆนะคะ แต่ในท้ายที่สุดเขาก็หักหลังคุณ เขาก็นะคะดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ บางท่านบางคนนะคะ เขาเปลี่ยนไป คุณจับได้แต่ไม่ยอมรับนะคะ จนจับได้คาหนังคาเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีนะคะ มันเป็นแบบนั้นเนาะ คุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณเจ็บมากจริงๆ คุณไม่สามารถพาตัวเองออกจากคุณไม่สามารถพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์อันเจ็บปวดได้ ทั้งที่มันสมควรที่จะออกมา แต่คุณก็ห้อยหัวตัวเองอยู่อย่างนี้เหมือนไพ่แฮงแมน คุณมีความรู้สึกว่าเจ็บใจตัวเองเหลือเกินนะคะทำไมเขาทำกับคุณถึงขนาดนี้แล้ว แต่คุณยังไม่เดินออกมาจากเขาได้อีกนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีเวรมีกรรมต่อกันจริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมมันจะต้องเกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ แล้วบางท่านบางคนนะคะ เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ไม่ยอมปล่อยคุณ นะคะ ไม่สนใจคุณ แต่พอคุณจะไปก็ดึงคุณไว้ รั้งคุณไว้นะคะ จนในท้ายที่สุดคุณทนไม่ได้นะคะ คุณต้องปล่อยมือแล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั่นเอง นะคะคุณร้องไห้จนน้ำตาจะเป็นสายเลือดคุณร้องไห้จนเขาเรียกว่าไม่มีน้ำตาจะร้องไห้จนวันหนึ่งน้ำตามันก็ได้ชะล้างนะคะเขาเรียกว่าชะล้างเศษฝุ่นหรือชะล้างอะไรในตาของคุณให้คุณได้เห็นบางสิ่งบางอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะจากที่เขาเคยดีกับคุณนะวันนี้เขาก็เปลี่ยนไปจากที่เขาเคยเป็นคนที่รักแล้วก็ห่วงใยใส่ใจคุณเขาเปลี่ยนไปแล้วเป็นคนละคนเขาไม่ได้เป็นคนคนเดิมอีกต่อไป หรือในใจหนึ่งของคุณคิดว่าหรือเขาจะเป็นคนที่จิตใจแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่คุณยังไม่ได้เห็นเท่านั้นเองหรือนี่มันเป็นธาตุแท้ของเขานั่นเป็นสิ่งที่คุณคิดนะคะนั่นคือในอดีตที่ผ่านมาคือสิ่งที่คุณได้เจอนะ เจ็บหนักกันพอสมควรนะคะลูกดวงของแม่หมอเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าพลังงานของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบันนี้นะคะ พลังงานของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบัน หลังจากที่ไม่มีคุณแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ The Tower Four of Swords ไปเจออะไรมาคะเนี่ย Five of Pentacles Justice แล้วก็ Nine of Swords ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณและเขาไม่ได้ติดต่อกันมานานมากแค่ไหนแล้วหลังจากที่คุณนะคะเดินออกจากชีวิตเขาไป แต่แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่าพลังงานของเขาในเวลานี้เป็น The Tower นะคะไม่ว่าเขาจะคิดไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือเขาจะฝันอะไรไว้ ความฝันนั้นมันได้พังทลายลง ไม่ว่าเขาจะไปมีความหวังกับใครหรือใครให้ความหวังเขาหรือเขาจะไปคบกับใครเหมือนว่าโลกเหมือนว่าความรักของเขามันจะไปได้สวยแต่แม่หมอบอกได้เลยนะว่าปัจจุบันนี้ The Tower ได้เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาตั้งใจไว้มันไม่เป็นอย่างที่คิดมันไม่เป็นอย่างที่หวัง ไพ่ของความเจ็บปวดได้เกิดขึ้นในพลังงานของเขานะคะไพ่ของความเสียอกเสียใจ ในวันนี้เขารู้นะคะว่า Justice สิ่งที่ทำกับคุณไว้ทั้งหมดเขากำลังได้รับนะคะเพราะว่าอะไรเพราะมันมีไพ่ของความยุติธรรมไพ่ของการพิพากษาเกิดขึ้น นะคะณวันนี้เขานอนแอ้งแม้งนะคะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่ออยู่ตรงนี้นะคะวันเวลาเหล่านั้นนะคะทำให้เขารู้ทำให้เขาได้คิดว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้างนะคะความหมางเมินความไม่ใส่ใจที่เขาเคยให้คุณณเวลานี้เขาก็ได้ความหมางเมินความไม่ใส่ใจจากคนของเขา นะคะการโกหกการหลอกลวงที่เขาเคยให้กับคุณวันนี้เขาก็ได้รับอีกเช่นเดียวกัน นะคะ ความหงุดหงิดความรำคาญใจนะคะสิ่งที่เขาได้เคยมอบให้กับคุณวันนี้เขาก็กลายเป็นคนคนนั้นเป็นคนที่ถูกนะคะรำคาญนะคะเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ นะคะ ในวันนี้เขาได้รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันย้อนกลับมาหาเขา วันนี้ทำให้เขาคิดถึงคุณ Five of Pentacles นะคะ เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ นี่คือกรรมที่เขาได้รับที่เขาทำไว้กับคุณ ความโดดเดี่ยว ความเหงา ความเดียวดาย สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางท่านบางคนสูญสิ้นทั้งในเรื่องของการงาน การเงินการทอง แล้วก็ชีวิตในด้านอื่นๆ ขาดความนับถือจากคนอื่นๆนะคะ สิ่งที่เขาเผชิญเนี่ยเขารู้เลยว่ามันเป็นเวรกรรมที่เขาได้รับจากที่เขาได้ทำกับคุณ ณ เวลานี้นะคะ เขานอนนะคะ นอนเขาเรียกว่าอะไร นอนจมกองน้ำตา นะคะ เหมือนกับคนคนนี้นะคะนะ Nine of Swords นะคะ นี่คือพลังงานของเขาในปัจจุบันนี้นะคะ เอาละค่ะ เจอกันสะบักสะบอมทั้งคุณและเขาอะนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณในปัจจุบันนี้เขาคิดอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในปัจจุบัน Knight of Pentacles คนคนนี้เขาอยากเดินทางกลับมาหาคุณนะคะ อยากจะติดต่อมาหาคุณ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้นะเวลานี้คนคนนี้เขาได้รู้แล้วว่า คุณดีแค่ไหน นะคะ คุณเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างมากกว่าคนอื่นๆที่เขาคิด การที่เขาเคยคิดว่าคนอื่นดีกว่าคุณนั้น เขาคิดผิดอย่างมากมายอย่างมหันต์เลย นะคะ The Empress วันนี้เขาได้ไปเรียนรู้ไปใช้ชีวิตแล้วนะคะ เขาได้เปรียบเทียบแล้วนะ แล้วเขาก็ได้รู้แล้วว่าใครคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา ใครคือคนที่มีน้ำใจ ใครคือคนที่คอยโอบอ้อมนะคะ โอบอุ้มนะคะ แล้วก็คอยช่วยเหลือเขาในทุกๆอย่าง ณ วันนี้นะคะ เขาเห็นคุณได้ชัดด้วยในตาของเขาสองข้าง นะคะ จากอดีตที่ผ่านมาเขาเคยมองคุณอย่างมีอคติ เขาเคยมองคุณอย่างลบๆ เพราะว่าเขาเห็นคนอื่นดีกว่าคุณ แต่ณวันนี้สิ่งที่เขาได้เจอมา ทำให้เขาหันกลับมามองคุณเป็น The Empress เป็นเจ้าของหัวใจของเขา เป็นคนที่คู่ควรกับเขา แต่แม่หมอไม่รู้นะคะว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า ถ้าเขากลับมาหาคุณในวันนี้ แต่ณเวลานี้คนคนนี้เขายังมีความหวังกับคุณอย่างมาก เขายังมีความหวังว่าถึงแม้ว่านะคะ คุณจะจากเขาเขาจะจากคุณไปหรือคุณจะจากเขาไป เขาก็ยังหวังในใจลึกๆว่าคุณจะให้โอกาสนะคะ ยังให้โอกาสเขาอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาหันกลับมารักคุณนะคะ ไม่รู้ว่าหัวใจของเขาในอดีตที่ผ่านมาที่มันเคยแห้งเหือดแล้วก็หายไปนะคะ โดยไม่มีคุณเลย ณ วันนี้มันกลับมามีคุณอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไร ตัวเขาเองก็ประหลาดใจกับตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วสิ่งที่คุณคิดในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณคิดอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้ถึงเขาคนนี้นะคะ Temperance Eight of Swords Page of Cups Five of Cups Eight of Cups สิ่งที่คุณคิดกับเขาในปัจจุบันถามว่าคุณยังวนเวียนคิดถึงคนคนนี้ไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ นะคะเขาอาจจะเป็นความทรงจำสุดท้ายในเรื่องราวของความรักนะคะที่สำหรับคุณนะคุณอาจจะยังไม่ได้มีใครในตอนนี้นะถามว่าณปัจจุบันนี้นะคะคุณคิดยังไงกับเขาคุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นเขาบางท่านบางคนคุณบล็อกเขานะคะบางท่านบางคนคุณบล็อกเขาแต่ถ้าถามว่าทำไมถึงบล็อกก็เพราะว่าคุณกลัวที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณและคุณจะใจอ่อนไม่ได้บล็อกเพราะว่าคุณเกลียดเขาอะไรแบบนั้นเลยคุณยังคงมีหัวจิตหัวใจให้กับคนคนนี้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าคุณอยู่ได้ไหมคุณอยู่ได้อย่างที่แม่หมอให้คุณดูในพลังงานนะคะของตัวตนคุณตั้งแต่ตอนแรกๆคุณอยู่ได้แล้วก็มีความสุขดีค่ะคุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในความทรงจำของคุณนะคะนะถ้าจะถามว่าคุณคิดยังไงกับเขาบ้างในตอนนี้นะคะคุณอาจจะกลัว ว่าคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเขากลับมาในชีวิตของคุณนะคะเขาอาจจะเดินหันหลังจากคุณไปเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะคุณมีความไม่ไว้ใจคนคนนี้นะคะ Five of Cups ยังคิดถึงเขาอยู่บ้างในบางครั้งบางคราวที่คุณเหงาเหงายังมีความรักให้เขาอยู่แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคงไม่เอาแล้วล่ะขาดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขานะคะนะ อันนี้คือพลังงานของคุณ นะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขา <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะเป็นอย่างไรบ้างในอนาคตนะคะนะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากกลับมาหาคุณขนาดนี้แล้วคุณจะยอมใจอ่อนนะคะให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Eight of Wands แน่นอนค่ะว่ามันจะมีการติดต่อหรือการเดินทางมาหานะคะบางท่านบางคนเขาติดต่อผ่านโลกโซเชียลกลับมานะคะด้วยการทำอวตารหรือทำอะไรก็ได้นะคะมาหาคุณแต่บางท่านบางคนเขาจะขับรถนะคะข้ามจังหวัดนะคะข้ามประเทศข้ามอำเภอมาหาคุณเลยมาเซอร์ไพรส์คุณที่หน้าบ้านเลยนะคะนี่คือภารกิจหลักของเขานะที่เขาจะทำ Eight of Pentacles เขาจะทำทุกๆอย่างทุกๆวิถีทางนะคะเพื่อที่จะขอคืนดีกับคุณเพื่อที่จะขอโทษเพื่อที่จะให้คุณไถ่โทษยกโทษให้เขาเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการไถ่โทษให้กับคุณ คนคนนี้เขาอยากจะกลับมารื้อฟื้นนะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือไพ่ Death ไพ่ของการ rebirth ไพ่ของการ reborn การเกิดใหม่ในความสัมพันธ์การเกิดใหม่ในความรักการหวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ Judgment เขามองว่านะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นเหมือนระหว่างคุณและเขามันเป็นเหมือน destiny นะคะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทำให้คุณและเขาต้องแยกจากกันและจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ destiny นำพาคุณและเขาให้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า นะคะ Seven of Pentacles คนคนนี้เขาจะกลับมาลงทุนแล้วก็จีบคุณใหม่แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเขากลับมาแบบหล่อๆแหละๆแบบว่าไม่เอาจริงไม่เอาจังเนี่ยรับรองคุณไม่มีทางคืนดีกับเขาเด็ดขาด แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้วเขามาจีบคุณใหม่ เราต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิมทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณจริงๆและเขาสำนึกผิดต่อคุณจริงๆอันเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะให้โอกาสเขานะคะในความสัมพันธ์เพราะว่ามีไพ่ Six of Cups คุณยังคงมีหัวใจให้เขาเพียงแต่ต้องการการพิสูจน์ตัวเองจากเขาและไพ่สองถ้วยก็ออกมาในท้ายที่สุดนะคะแม่หมอมองว่านะคะบางท่านบางคนนะคะในบางพลังงานอาจจะมีการเลิกราตัดจบแล้วก็ไม่เอาเลยแต่ในหน้าไพ่ของแม่หมอแม่หมอบอกได้เลยค่ะว่าคุณและเขามีการวนกลับมาหากันในท้ายที่สุดนะคะด้วยพลังงานของ Six of Cups แล้วก็ Two of Cups ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่ Romance Angel จะว่ายังไงบ้างนะคะ Forgiving and Learning นะคะมีการให้อภัยแล้วก็การเรียนรู้ การปลดปล่อยอดีต แล้วก็เยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะ Reconciliation นะคะ การกลับมาของคนในอดีต การคืนดีกันนะคะ Getting to know each other นะคะ คือการทำความเข้าใจในกันและกันให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มความผูกพัน แล้วก็ความลึกซึ้ง การเรียนรู้ การเปิดใจ แล้วก็การกลับมาซื่อสัตย์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือคำตอบนะคะว่าคุณและเขาจะได้กลับมาวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดข้อความนะคะ การ์ดข้อความจากเขาคนนั้นที่ฝากถึงคุณนะคะว่าจะมีข้อความอะไรบ้างนะคะ ใบแรกเลย ฉันขอโทษ ฉันเองก็เสียใจนะคะ ฉันแอบส่องแอบมองโดยที่เธอไม่รู้ตัว ฉันไม่เคยลืมสัญญา น้ำเสียงคุณ แววตาคุณ รอยยิ้มคุณ ฉันยังจำมันได้ดี ส่งความคิดถึงไปตามสายลม ยามป่วยไข้ไม่สบาย ฉันคิดถึงเธอ คุณอาจจะเคยดูแลเขาอะนะคะนะ เฝ้าดูเธออยู่ห่างๆ สายเกินไปหรือเปล่าที่จะเรียกวันเก่าๆกลับคืนมานะคะ น่าจะเป็นคำถามจากเขานะ ฉันไม่อาจรักใครได้เหมือนที่รักเธอนะคะ และการ์ดข้อความสุดท้ายค่ะ สิ่งที่เศร้าที่สุดคือการเดินจากไปทั้งๆที่ยังรัก นี่คือข้อความทั้งหมดจากเขาและนี่คือเรื่องราวหรือพลังงานทั้งหมดของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใดค่ะ วันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ